สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ณิชา ณัฐณิชากว่าจะดังชีวิตเกือบพังเพราะข่าวอายุ 15 ได้รับความสนใจและพูดถึงในโลกโซเชียลสำหรับกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐพระเอกดาวรุ่งวิกพระราม 4 วัย 26 ปีที่กำลังมีผลงานละครออนแอร์ทางหน้าจอโกยคะแนนความนิยมจากแฟนๆอย่างอ้ายข่อยฮักเจ้าและสาบซ่อนรักคู่กับณิชานั่นเองจากเด็กหลังห้องสู่นางเอกอนาคตไกลถามว่าณิชาอยู่วงการมากี่ปีแล้วปรับตัวกับวงการนี้ได้หรือยังเจ้าตัวตอบว่า8 ปีค่ะรู้สึกไวมากไม่อยากจะเชื่อเลยก็เข้ามาตั้งแต่อายุ 17 ปียาวมาจนถึงตอนนี้เลยตอนนี้ก็รู้สึกคล่องตัวมากขึ้นค่ะพอเราเข้ามาอยู่ในวงการมาเจอคนมาเจอการทำงานเราก็ได้เรียนรู้ตอนแรกๆที่เข้ามาเราอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ไม่รู้จะหาคนที่เราทำงานด้วยยังไงหรือจะคุยกับใครยังไงเจอผู้ใหญ่ก็ยังเกรงๆแต่พอมาถึงตอนนี้รู้สึกคล่องตัวมากขึ้นเข้าใจการทำงานของวงการนี้มากขึ้นค่ะถามว่าถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเราอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วหรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าไม่เลยค่ะเป็นคนไม่ถนัดด้านนี้เลยด้วยตัวตนณิชาตั้งแต่เด็กไม่ได้เป็นเด็กหน้าห้องเราเป็นเด็กหลังห้องที่ชอบซ่อนตัวเงียบๆไม่ชอบยืนหน้าผู้คนจนตอนนี้เองก็ยังเป็นอยู่นะคะถ้าต้องขึ้นไปพูดบนเวทีคนเดียวให้หลายๆคนฟังก็ยังตื่นเต้นแล้วเหมือนอยู่ดีๆสมองก็จะโล่งข้อมูลตัดหายไปหมดเลยยังเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายสักทีเราจะไม่ชินไม่ชอบเป็นคนที่ให้คนจ้องมองเยอะๆเลยแต่พอเราได้มีโอกาสมาทำงานแสดงเรารู้สึกสนุกเพราะเราแสดงเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเราเขาบอกว่าหนูไม่เรียบร้อยก่อนหน้านี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่ว่าเราไม่ได้เรียบร้อยเหมือนในจอเจ้าตัวตอบว่าใช่ก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยแล้วก็ไม่เคยบอกให้ใครมองว่าเรียบร้อยแล้วก็ไม่เคยพูดด้วยค่ะว่าเป็นคนเรียบร้อยจริงๆเป็นคนชอบทำอะไรลุยๆชอบเข้าป่าลงทะเลทำกิจกรรมลุยๆค่อนข้างเป็นคนขี้เล่นมากกว่าเราเป็นคนที่สนุกกับการใช้ชีวิตของเราโดยที่ไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมีเดียปัญจับขอบคุณครับ